ภาวนาแล้วมีแต่ความสุขยาวนานไปนะ พวกเราต้องเฉลียวใจเลย มันต้องมีอะไรพลาดแล้วล่ะ หลวงพ่อเคยพลาดเหมือนกันมันเป็นทุกคนอ่ะ มันมีวิปัสสนูบางตัวนะภาวนาไปแล้ว มันเหมือนไม่มีกิเลส ใจสบายว่าง แต่ถ้าประกอบด้วยโมหะด้วยก็มืดไปใหญ่ สบายแบบมืดมืด หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งนะฟัง จำฝังใจเลยว่า ภาวนาไปแล้วก็ ใจมันเคลื่อนออกข้างนอกไม่เข้าฐาน ใจไม่เข้าฐานแล้วก็ มันไปว่างอยู่ข้างหน้านะ สว่างสวัยเลยนะตอนนั้นไม่มืดนะ จิตเนี่ยสว่างไปหมดเลย แต่มันมีความสุข ความสุขนั้นอยู่ตั้งปีกว่าหลวงพ่อเฉลียวใจว่าเราต้องทำอะไรผิดแล้ว พระพุทธเจ้าสอนอนิจจังทุกขังอนัตตาทำไมเราภาวนาแล้วมันเที่ยงวะ มันสบายอยู่อย่างเงี้ย ทำไมมันมีแต่ความสุข นะเบาโล่งโปร่ง ท่านสอนอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับถ้าไม่เราบังคับได้ เราจะทรงอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่ก็อยู่ได้ มันต้องมีอะไรผิด แต่ตอนนั้นดูเองยังไม่ออกนะแต่รู้ว่าผิดแล้วแต่ผิดยังไงยังไม่รู้ พอดีขึ้นไปบ้านตาด สมัยนั้นหลวงตาเรายังเข้าถึงท่านง่ายนะ ตอนนี้เข้าถึงยากที่สุดนะ คนที่เข้าถึงท่านได้มีน้อยเต็มทีเลยนะ สมัยหลวงพ่อไปเรียนกับท่านเข้าถึงง่ายไม่มีใครเฝ้าท่านห่วงห้ามอะไรไม่มี เข้าถึงตัวท่าน ท่านกำลังวกวักวกวักอยู่นะ ท่านน่ารักแบบของท่านนะ ท่านเอะอะดุอะไรเงี้ย กำลังดุพระจัดอาสนะจะฉันข้าว ท่านก็นั่ง เพิงเสาอยู่ ชี้องค์โน้นองค์นี้ ทำงานช้าก็ไม่ได้นะ ทำงานเร็วขาดสติก็โดนดูอีก เรียกว่าเล่นทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ สไตล์ครูบาอาจารย์นะท่านรักลูกศิษย์ท่านเข้มงวด หลวงพ่อคลานเข้าไปหลังท่านเข้าข้างหลังท่าน บอกขอโอกาสครับ ท่านหันมามองหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ว่าง แล้วก็เชงพระต่อนะ เป็นที่พอใจแล้วท่านหันมาว่าไง ก็กราบเรียนท่านบอกพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิต ผมก็ดูจิตอยู่ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่พัฒนาเลยไม่มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเลย มันผิดตรงไหน ท่านมองหน้าปั๊บท่านก็ตอบเลย ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว จิตไปอยู่ข้างนอกแล้ว แต่ท่านไม่ได้บอกว่าจิตอยู่ข้างนอกนะท่านบอกที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว ต้องเชื่อเรานะ ตรงนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ ท่านบอกแค่นี้หลวงพ่อพอใจละ กราบท่านถอยออกมา ห่างท่านนิดหน่อยไม่กี่เมตรหรอก ช่วงนั้นไม่มีคน แล้วนั่งพุทโธไปพุทโธพุทโธพุทโธไป ท่านบอกให้อะไรก็สู้บริกรรมไม่ได้เนี่ยประสบการณ์ของท่าน หลวงพ่อพุทโธพุทโธนะใจแน่นเหมือนจะแตกเลย ใจไม่ชอบพุทโธ พอใจไม่ชอบพุทโธหลวงพ่อก็พิจารณา ทำไมท่านยังให้พุทโธปกติพุทโธเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมาธิ เราทำสมาธิผิดหรือมั้งนะ หรือเราบกพร่องในเรื่องสมาธิ หลวงพ่อกลับไปทำอานาปานสติเลยนะ แต่ประกอบพุทโธเข้าไปด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะ หายใจเข้าพุทออกโธเงี้ย หายใจอยู่ไม่นานนะจิตรวม จิตรวม โอ้ยที่ผ่านมาจิตไม่เข้าฐาน จิตไปอยู่ข้างนอก เสียเวลาไปอยู่ในความว่างความสว่าง เรียกว่าโอภาส โอภาสสว่างว่างสบายมีแต่ความสุข งั้นพวกเราระวังนะถ้าภาวนาแล้วมีแต่ความสุขมันผิดแน่นอน ภาวนาแล้วมันต้องเห็นทุกข์ได้ไม่ใช่ภาวนาแล้วติดอยู่ในความสุข เป็นแบบนั้นไม่ต้องทำอะไรหรอกไปกินกัญชานะไปสูบกัญชามีความสุข ความสุขเหมือนคนติดยาใช้ไม่ได้ นะ งั้นเราต้องฝึกนะให้ใจเราตั้งมั่นจริงๆเป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆโดยที่เราไม่ได้บังคับไว้มันยากตรงนี้ ตั้งมั่นโดยไม่บังคับ พอใจตั้งมั่นโดยไม่บังคับเราก็เจริญปัญญา หัดใหม่ๆยังไม่เคยรู้สึกตัวแล้วมารู้สึกตัวนั้นจะมีความสุข เพราะจิตมันเกิดสมาธิขึ้น แล้วก็ถัดจากนั้นต้องมาเดินปัญญามาเรียนรู้ความจริงของกายของใจ พอเรียนรู้ความจริงของกายของใจไปช่วงหนึ่งวิปัสสนูจะเกิดเป็นทุกคนอะ บางคนก็แตกฉานนะเกิดความรู้อะไรมากมาย บางคนก็อยู่กับความว่างความสว่างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็สำคัญผิด ว่าบรรลุมรรคผลไปแล้วนะหรือเป็นพระอรหันต์แล้ว นะ เวลาเจอวิปัสสนูเนี่ยมักจะชอบคิดว่าเป็นพระอรหันต์ละ ลดลงมาหน่อยก็เป็นพระอนาคาละอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรดูไม่เห็นกิเลส ทำไมไม่เห็นกิเลส เพราะจิตมันไม่ถูกต้องสมาธิมันผิด สมาธิที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญามีปัญญาถึงจะเห็นทันกิเลสนะ ถ้าไม่มีปัญญาไม่เห็นกิเลสหรอก อย่างเรามีสติเรารักษาใจว่างนิ่งอยู่เฉยๆนะกิเลสไม่โผล่ให้ดู เราก็รู้สึกไม่มีกิเลสที่จริงไม่ใช่นะทำผิดอยู่ ถ้าครูบาอาจารย์เตือนแล้วสะกิดแล้วต้องรีบเฉลียวใจเลยว่ามันต้องมีอะไรพลาดแล้วล่ะ ไม่งั้นครูบาอาจารย์จะพูดทำไมนะ หลวงพ่อเนี่ยไม่เคยต้องครูบาอาจารย์บอกว่าผิดนะ มีแต่เรารู้ว่าผิดแต่ว่าไม่รู้ว่าผิดยังไงอะไรเงี้ยไปถาม กระทั่งเข้าสมาธิชนิดหนึ่งนะ โลกธาตุดับหมดเลย ไม่จับอารมณ์ไม่จับผู้รู้ไม่จับอะไรสักอย่าง ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งนะ ไม่มีเวลา ไม่มีการเกิดดับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนั้น ทีแรกก็คิดว่าตรงนี้นะฝึกเรื่อยๆแล้วจะนิพพาน ต่อมาสังเกตว่ามันมีการเข้าการออก มีการกำหนดจิตอย่างโน้นอย่างนี้นะแล้วเข้ามาตรงนี้ได้ นี่ไม่ใช่อ่ะนี่ต้องเป็นสมถะชนิดหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยรู้จัก รู้ว่าเป็นสมถะแล้ว ไปกราบหลวงปู่เทศบอกหลวงปู่ครับจิตผมเดินอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นสมถะ หลวงปู่บอกมันก็เป็นสมาธินั่นแหละเป็นสมถะแต่ว่ามันไม่มีใครเล่นแล้วยุคนี้นะ ไปฝึกไว้ให้ชำนาญนะจะได้มีคนรู้เรื่องพวกนี้เอาไว้ ก็กราบเรียนท่านบอกหลวงปู่ครับผมกลัวจะติดสมาธิ ท่านบอกไม่ต้องกลัวถ้าติดอาตมาจะแก้ให้เองท่านท่านพูดอย่างนี้เลยนะ เห็นท่านบอกงี้เราก็เล่นใหญ่เลยนะ คล้ายๆอาจารย์เชียร์นะ เล่นเล่นเล่นไป เล่นจนเพลินอ่ะ ไม่เดินวิปัสสนาแล้วไปเล่นสมาธิอยู่ เจอหลวงปู่บุญจันทร์โดนท่านด่า ถ้าไม่รู้จักหลวงพ่อ ก็ใช้คำผิดหลวงพ่อไม่รู้จักท่าน แต่ท่านรู้จักหลวงพ่อนะ รู้อย่างน่ากลัวที่สุดเลย หลวงพ่อไม่ได้คิดจะไปหาท่านเพราะไม่เคยรู้จัก หลวงพ่อจะไปที่วัดสันติธรรมที่เชียงใหม่ จะไปหาอาจารย์ทองอินนะ ลูกศิษย์หลวงปู่สิมรู้จักกัน ท่านภาวนาดี คุยกันรู้เรื่อง พอไปถึงวัดสันติธรรมเนี่ย มีพระหนุ่มๆองค์หนึ่งมายืนดักอยู่หน้าวัด ไปเนี่ยมืดละ วันนั้นมันไฟดับหรือไงไม่รู้มืดตื้อๆเลยไม่มีไฟสักดวง พระที่มายืนเนี่ยท่านบอกว่าอาจารย์บุญจันทร์ลงมาจากถ้ำผาผึ้งมาพักอยู่วัดสันติธรรมเนี่ย ให้หลวงพ่อเข้าไปหาหน่อย หลวงพ่อบอกมันค่ำแล้วแล้วหลวงพ่อไม่เคยรู้จัก ไปหาไม่รู้จะหมอหรือเปล่านะ แล้วอย่างเราตั้งใจมาหาอาจารย์ทองอินขอไปหาอาจารย์ทองอิน คุยกับอาจารย์ทองอินร่วมชั่วโมงนะออกมาเนี่ยมืดแล้วดึก ดึกของบ้านนอกนะเราเราสามทุ่มอะไรเงี้ย ดึก พระองค์นั้นยังยืนอยู่หน้ากุฏิอาจารย์ทองอิน หนาวเยือกเลยนะก็ยืนทนอยู่อย่างนั้นนะ แล้วท่านก็บอกว่าไปหาอาจารย์บุญจันทร์หน่อยนะ รอบเรา เราโอ้โหองค์นี้สุดยอดเลยเว้ย ยอดตื้อ นะ เอาไปก็ไปสงสารท่านนะ ไปก็ไป ขึ้นไป กุฏิเป็นกุฏิไม้เล็กๆขึ้นไปถึงเนี่ย ที่ระเบียงแคบๆนะมีตังอยู่ตัวง อาจารย์บุญจานาพาธอยู่ ท่านลงมา วัดสันติธรรมเนี่ยเพื่อจะมาหาหมอ กำลังป่วย อากาศก็หนาวนะท่านนอนคลุมโปงอยู่ พอหลวงพ่อขึ้นไปนะท่านก็ออกมาจากที่คลุมโปงลุกขึ้นนั่งเลย กราบเสร็จชี้หน้าเลยภาวนายังไง เล่าให้ท่านฟังภาวนาไม่จับผู้รู้ไม่จับสิ่งที่ถูกรู้นะ ท่านตวาดเนาะเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออก ไงแล้วจะภาวนายังไงอีก หลวงพ่อฟังสำเนียงท่านนะไม่ค่อยออกนะ ก็เลยคิดว่าท่านฟังสำเนียงเราไม่ออกเหมือนกันนะ ก็เล่าซ้ำนะนึกว่าท่านยังฟังไม่ออก เล่าซ้ำที่เราภาวนาอย่างนี้อย่างนี้ ท่านตวาดครั้งที่สองเฮ้ย นิพพานอะไรมีเข้ามีออก จิตหลวงพ่อหลุดจากไอ้การที่ติดสมาธิตัวนี้ทันทีเลย มันไม่เข้าอีกแล้ว มันไม่เอาอีกแล้วรู้สึกนี่ครูบาอาจารย์เตือนแล้วว่าเสียเวลาไปแล้ว หลวงปู่เทศจะให้ฝึกให้คล่องนี่ฝึกแล้วติดอยู่ตรงนั้นเลย ดีว่าอาจารย์บุญจันทร์เขกกบาลให้ พอจิตหลุดออกมานะท่านหัวเราะเลย หัวเราะเสียงดังเลยนะ พอท่านหัวเราะหลวงพ่อก็หัวเราะบ้างเรียกว่าโดยเสด็จนะ พอเราหัวเราะนะท่านหยุดกึกเลยหันมามองหน้าเรา คล้ายๆทะลึ่งชิบหายเลย <laughs> นะมันมาเลียนแบบครูบาอาจารย์นะ เรากำลังโอ้มีความสุข เราแก้กรรมฐานตัวนี้ได้ละ หัวเราะตามท่านท่านหันมามองปุ๊บเลยหยุดนะท่านหยุดปุ๊บเลยหยุดหัวเราะเลย พอท่านหยุดหลวงพ่อก็หยุดเลยนะจิตเราราบไม่กระเพื่อมสักนิดเลย ท่านบอกเออใช้ได้ ท่านทดลองเรา ว่าจิตเราจะไวแค่ไหน เสร็จแล้วก็ไม่เจอท่านอีก ไม่เจอท่านอีก ตอนก่อนจะบวชนะ ท่านมรณภาพ หลวงพ่อยังไปงานเผาศพท่านนะที่ปากช่อง ท่านอยู่เชียงรายนะแต่มาเผาศพที่ปากช่อง แล้วพอมาบวชนะ พรรษาที่สามผ่านไปแล้ว ในพรรษาที่สี่ มีคนมาจากเชียงใหม่รถตู้หนึ่ง หลวงพ่อถามว่าเรารู้จักได้ยังไงตอนนั้นคนยังไม่ค่อยรู้จักหลวงพ่อ บอกอาจารย์บุญจันทร์สั่งไว้ว่า เดือนนี้ปีนี้นะให้มาหาพระชื่อนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ บอกบุญจันทร์ไหน บอกบุญจันทร์ถ้ำผาผึ้งอ่ะเฮ้ยจะรู้จักได้ไงว่าเราชื่อนี้อยู่ตรงนี้นะเคยเจอท่านครั้งเดียวนั้นอ่ะ แล้วตอนที่ท่านมรณภาพหลวงพ่อยังไม่ได้บวชเลย หลวงพ่อยังไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่สวนโพนะ เนี่ยเรามาบวชอยู่สวนโพนะ ผ่านพรรษาที่สามไปแล้ว ลูกศิษย์ท่านลงมาบอกอาจารย์บุญจันทร์สั่งให้มา เนี่ยท่านเก่งถึงขนาดรู้ชื่อเรานะรู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเนี่ย เนี่ยญาณทัศนะของท่านท่านเก่ง หลวงพ่อไม่เก่งนะแต่หลวงพ่อมีครูบาอาจารย์ที่เก่ง งั้นเวลาครูบาอาจารย์สะกิดอะไรนิดเดียวหลวงพ่อฟังทันทีเลย ฟังด้วยใจที่เปิดด้วยใจที่อ่อนโยนอ่อนน้อมทันทีเลย ท่านท่านเหนือกว่าเรา เรามีกิเลสเรายังเอาตัวไม่รอดท่านสอนให้บุญนักหนาแล้ว งั้นอย่าดื้อกับครูบาอาจารย์ ถ้าดื้อกับครูบาอาจารย์เอาดีไม่ได้หรอก ยิ่งถ้าเป็นครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะ เราดื้อกับท่านท่านไม่สอนเลย อย่าว่าแต่จะดื้อกับท่านเลยนะไปฟุ้งซ่านหน้าท่านท่านยังไม่สอนเลย อย่างหลวงปู่ดูลเนี่ย ถ้าอยู่เราไปเจอท่านเราถามโน่นถามนี่นะ ท่านก็ตอบให้คำสองคำแล้วท่านไม่พูดด้วยอะไรเราก็บ้าพูดอยู่คนเดียว อย่าไปหาหลวงปู่ดูลเนี่ยต้องไม่พูด ไปนั่งภาวนาต่อหน้าท่านนั่นแหละ แล้วท่านสอนเอง เนี่ย งั้นเวลาไปหาครูบาอาจารย์นะเก็บเขี้ยวเก็บเล็บให้ดี ใจอ่อนโยนอ่อนน้อม เวลาท่านมีธรรมะอะไรสมควรสอนเราท่านก็สอน ท่านก็สอนให้เองท่านเมตตา แต่ท่านเห็นว่าใจเราไม่พร้อมอย่างใจเราฟุ้งซ่านหรือใจเรากระด้างถือตัวอะไรเนี่ย ท่านสอนไม่ไหว มีครั้งหนึ่งนะมี ญาติโยมกลุ่มใหญ่เลย ขึ้นไปดอยแม่ปังเคยได้ยินไหมดอยแม่ปังหลวงปู่อะไร หลวงปู่แหวนคนรุ่นนี้ไม่รู้จักละ หลวงปู่แหวนเมื่อก่อนบ้านหลวงพ่ออยู่เมืองนนท์นะข้างๆบ้านนะ มีหลวงพ่อสร้อย มีสร้อยมีแหวนมีหลวงพ่อทอง มีคนขึ้นไปหาหลวงปู่แหวนท่านนั่งเฉย พอญาติโยมไปหมดแล้วนะ ลูกศิษย์ก็ถามท่านว่าทำไมหลวงปู่ไม่เทศเขาอาราธนาให้สอนธรรมะหน่อย ท่านก็เฉยๆไม่ยอมเทศ ท่านบอกว่าเทศไปก็เหมือนตักน้ำใส่หลังหมา รู้จักไหม เวลาเอาน้ำไปราดหมาหมาทำไง น่าทำถูกเลยคนนั้นทำท่าเหมือนเลย <laughs> เออแสดงว่ารู้จักหมานะ ธรรมะอุตส่าห์ให้ไปมันสะบัดทิ้งหมดแหละนะ งั้นไม่ใช่ท่านจะสอนง่ายๆนะ หาครูบาอาจารย์ที่ท่านลอง ทดลองนะกว่าจะสอนกว่าจะอะไร เพราะงั้นเวลาเราเจอครูบาอาจารย์ ท่านสอนท่านดุท่านว่าอะไรเนี่ยนะหลวงพ่อรู้สึกเป็นมงคลนะ เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยถูกด่าอย่างเงี้ยเป็นมงคล พอเราถูกดุถูกด่าแสดงว่าเรายังเป็นคนที่สอนได้ ถ้าท่านไม่ดุไม่ด่าเนี่ย ท่านตัดหางปล่อยวัดแล้วเป็นบัวใต้น้ำแล้วนะ เอาตัวไม่รอดแล้ว หลวงพ่อปกติไม่ด่านะ หลวงพ่อมักจะชม หลวงปู่เทศท่านเคยสอนไว้ว่าเขาทำดีนิดหน่อยก็ชมเขาเขาจะได้มีกำลังใจ ถ้าเอามาตรฐานสูงสุดไปตัดสิน หนูภาวนาเป็นไงไม่ได้เรื่องเลยยังมีกิเลส แล้วผมล่ะครับเฮ้ยก็เหมือนกันเลยห่วยแตกอย่างเงี้ย มันก็เลิกหมดอะไม่ภาวนานะ ท่านบอกเขาดีอะไรนิดๆหน่อยๆชมไว้นะเขาจะได้มีกำลังใจ งั้นหลวงพ่อชมอย่าเหลิงนะ คนไหนที่หลวงพ่อชมเนี่ยเจ๊งทุกรายเลย เพราะอะไรพอหลวงพ่อชมว่าดีนะอยากจะดีตลอด ใช่ไหมความอยากเกิดขึ้นแล้ว ก็เริ่มบังคับตัวเอง แทนที่จะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงก็ไปเริ่มบังคับกายบังคับใจ นี่ใช้ไม่ได้นะ จะเสียไปช่วงหนึ่งเลยภาวนาไม่เป็นไปช่วงหนึ่งเลย แล้วค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา ตอนที่ฟื้นตัวขึ้นมาคราวนี้ดีกว่าคราวก่อน นะ มาหาหลวงพ่ออีก ที่หนูภาวนาเป็นไงเออดีดี ก็พังไปอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> นะแล้วก็พอฟื้นตัวมันก็ขยับขึ้นมาอีกนะ สนุกไหม วันนี้เด็กเยอะก็ต้องเล่านิทานหน่อยนะ หลวงพ่อสอนเด็กไม่เป็นหรอก เพราะตอนหลวงพ่อเด็กๆเนี่ยครูบาอาจารย์สอนแค่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเท่านั้นนะไม่จะสอนอะไรเยอะ แต่หลวงพ่อทำตอนไปเรียนครั้งแรกอายุเจ็ดขวบเองนะอายุเจ็ดปี เรียนกับท่านพ่อลีท่านจับใส่ตักนะแล้วท่านก็สอนเลย หายใจไปนะหายใจเข้าบริกรรมว่าพุทหายใจออกบริกรรมว่าโธนับหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนะพุทโธไปนับสองนับสามไปเงี้ย ท่านสอน ตั้งแต่วันที่ท่านสอนเนี่ยทำตลอดเลยนะไม่มีวันไหนที่ไม่ทำนะ ตอนเด็กๆนะ วันเกิดวันปีใหม่อะไรเนี่ย จะเลือก ผ้าเช็ดตัวสีเหลืองๆต้องสีเหลืองเท่านั้น นะสีอื่นไม่เอา นะเอามานั่งห่มนะแล้วก็สวดมนต์อย่างเงี้ยนะใจมันชอบอ่ะ มีอยู่คราวหนึ่งนะผู้ใหญ่เขาซื้อผ้าไตรมา เราเห็นผ้าไตรเขาจะไปถวายพระวันพรุ่งนี้ นะวันนี้ซื้อมาบ่ายแล้วยังไม่ได้ถวาย หลวงพ่อเห็นผ้าไตรนะโอ้รักจังเลยนะ อยากได้นะ เขาบอกว่าเขาจะไปถวายพระเราบอกเราขอไว้คืนหนึ่งก่อน นะ ไว้นอนข้างๆเราเนี่ยวางไว้ข้างๆนอน อยู่กับผ้าไตร แล้วตอนเช้ามืดนะตอนเช้าอ่ะเจ็บที่เท้า ผู้ใหญ่ไปดู อุ้ยนี่รอยหนูแท้เนี่ยบาปเอาผ้าไตรมาเล่น นะ ทำเอาเรากลัวผ้าไตรเลย <laughs> ใจมันใจมันพร้อมนะมันน้อมไปหา การปฏิบัตินะการบวชอะไรเงี้ย